ร่างกายพร้อมบู๊ ยี่สิบสี่ นักสู้ผ่านตาชั่งฉลุยเตรียมซัดเต็มสูบศึก ONE ลุมพินี เก้าสิบเก้า ONE ลุมพินี เก้าสิบเก้า เตรียมจัดเต็มความสนุกส่งมอบไปยังแฟนกีฬาการต่อสู้ใน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศทั่วโลกผ่านการถ่ายทอดสดจากเวทีลุมพินี รามอินทรา ในวันศุกร์ที่ เจ็ด มีนาคมนี้เริ่มคู่แรก สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยนักกีฬาใจสู้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชีวิตผ่านการชั่งน้ำหนักและวัดระดับน้ำในร่างกายเป็นที่เรียบร้อย คู่เอกของรายการ ยอด ไอ คิว อภิมลศรีมวยซ้ายฟอร์มดุวัย ยี่สิบสอง ปีจากบุรีรัมย์อยู่ในช่วงมั่นใจเก็บชัย ห้า ไฟรวดอาสารับน้องใหม่ เปตรูโมรารีกำปั้นน่าจับตาวัย ยี่สิบหก ปีจากมอลโดวาที่จะมาเปิดตัวที่รายการเป็นครั้งแรกในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้าหนึ่งสี่ห้า ปอ คู่เอกภาคอินเตอร์ วรพล สเดชพันธ์ มวยซ้ายอาวุธแกร่งวัย ยี่สิบสอง ปีจากบุรีรัมย์ได้โอกาสเปิดศึกล้างตากับโซเนอร์เซน นักสู้หมัดโหดวัย ยี่สิบแปด ปีจากตุรกีที่เคยทำแสบเอาชนะไปในการเจอกันครั้งล่าสุดโดยจะดวลกันในกติกามวยไทยพิกัดเฉพาะแคทเวท หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ปอ สำหรับนักกีฬาที่จะขึ้นชกในศึก ONE ลุมพินีทุกคนจะต้องผ่านการวัดระดับน้ำชั่งน้ำหนักและตรวจสุขภาพตามเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดโดยคำนึงถึงเรื่องสุขภาพและความปลอดภัยของนักกีฬาเป็นอันดับหนึ่งหากมีการชั่งน้ำหนักและวัดระดับน้ำไม่ผ่านจะมีการเจรจาตกลงกันเรื่องชดเชยค่าน้ำหนักเพื่อให้การแข่งขันดำเนินต่อไปได้โดยนักกีฬาทั้งหมด ยี่สิบสี่ คนของศึก ONE ลุมพินี เก้าสิบเก้า ผ่านเกณฑ์การชั่งน้ำหนักและวัดระดับน้ำในร่างกายเป็นที่เรียบร้อยและจะสู้กันในพิกัดน้ำหนักตามที่ตกลงไว้ตามด้านล่างสรุปผลชั่งน้ำหนักทุกคู่ศึก ONE ลุมพินี เก้าสิบเก้า คู่เอกยอด ไอ คิว อภิมลศรีชั่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสอง ปอ versus เปตรูโมรารีชั่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดหก ปอ มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้าหนึ่งสี่ห้า ปอ คู่รองแหลมสิงห์สอเดชพันธ์ชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสี่ ปอ versus เงาพยัคฆ์แอสสันป่าตองชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสี่ ปอ มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอ สิริโชคสอสมหมายชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดแปด ปอ versus โล่ทองกรวยในเมืองยิมชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสอง ปอ มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยสามสิบ ปอ วุฒิไกรวจักรวุฒิชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดสอง ปอ versus ช่างทองเอ็มยูเดนชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดหก ปอ มวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอ เพชรเมืองไทยสอนฤมลชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดแปด ปอ versus ชาไทยบางแสนไฟท์คลับชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสอง ปอ มวยไทยรุ่นอะตอมเวท หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ปอ น้องฟ้าใสท็อปพีเคแสนชัยชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสี่ ปอ versus ตังตังสอเดชพันธ์ชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดแปด ปอ มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยสิบสอง ปอ วรพลสอเดชพันธ์ชั่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสอง ปอ versus โซเนอร์เซนชั่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดแปด ปอ มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ปอ เพชรพัทยาซิวมวยไทยชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ปอ versus อิโกโอตะชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสอง ปอ มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอ เทดแปงอองชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบหกจุดสอง ปอ versus ฮารุยุกิทานิสึชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบหกจุดสอง ปอ มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอ สเตลลาเฮเมตเบอร์เกอร์ชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอ versus อันนาลีอาโมเรติชั่งได้ หนึ่งร้อย ยี่สิบสี่จุดแปด ปอ คิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอเวท หนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งสองห้า ปอ เควินเชิร์ตชั่งได้ สองร้อยสี่ ปอ versus อีวานนิซิสกีชั่งได้ สองร้อยสามจุดหก ปอ เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นมิดเดิลเวท หนึ่งแปดห้า สองศูนย์ห้า ปอ อันโตนิโอ มามาเรลลาชั่งได้ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดสี่ ปอ versus โอลิเวอร์ อักเซลซอนชั่งได้ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดหก ปอ เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นไลเวท หนึ่งห้าห้า หนึ่งเจ็ดศูนย์ ปอ แฟนกีฬาชาวไทยสามารถติดตามรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทาง watch dot one dot com บางประเทศ Facebook YouTube วัน บางประเทศ เริ่มคู่แรกเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ส่วนทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทย เริ่ม ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที และสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์